เก้า สุภัททเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสุภัททเถระ พระสุภัททเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า หนึ่งร้อยเอ็ด พระผู้มีพระภาคพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงรู้แจ้งโลก ผู้สมควรกลับเครื่อง ผู้ทรงรู้แจ้งโลก ผู้สมควรรับเครื่องบูชา ทรงพระยศยิ่งใหญ่ หรือถอนหมู่ชนออกจากสังสารวัฏ และเสด็จดับขันธปรินิพพาน หนึ่งร้อยสอง ก็เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน โลกธาตุมีหมื่นจักรวาลก็หวั่นไหวแล้ว หมู่ชนและเทวดาจำนวนมากประชุมกันแล้วในครั้งนั้น หนึ่งร้อยสาม ข้าพเจ้าบรรจุกฤษณาและดอกมะลิ จนเต็มพระอบไม้จันทน์แล้วมีจิตร่าเริงเบิกบาน บูชาพระผู้มีพระภาค ทรงเป็นผู้สูงสุดแห่งนรชน หนึ่งร้อยสี่ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ยอดเยี่ยมในโลก ทรงทราบความดำริของข้าพเจ้าแล้ว บรรทมอยู่นั่นแลได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า หนึ่งร้อยห้า เราจักพยากรณ์ผู้ที่ใช้มาลัยของหอม บังร่มให้เราในกาลสุดท้าย ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวเถิด หนึ่งร้อยหก บุคคลผู้นี้จุติจากโลกนี้แล้ว จะไปเกิดยังหมู่เทวดาชั้นดุสิต ได้ครองราชสมบัติในสวรรค์ชั้นดุสิตนั้นแล้ว จะไปเกิดยังสวรรค์ชั้นนิมมานรดี หนึ่งร้อยเจ็ด เขาถวายมาลัยที่ประเสริฐด้วยอุบายนี้นั่นเอง จักพอใจกรรมของตนเสวยสมบัติ หนึ่งร้อยแปด บุคคลผู้นั้นจะเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตนั่นเอง จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตนั้นแล้วจะไปเกิดเป็นมนุษย์ หนึ่งร้อยเก้า พระผู้มีพระภาค ผู้มหานาคสักยบุตร ผู้เลิศในโลกพร้อมทั้งเทวโลกทรงมีพระจักษุ ทรงให้หมู่สัตว์จำนวนมากตรัสรู้และจักเสด็จดับขันธปรินิพพาน หนึ่งร้อยสิบ ครั้งนั้นเขาถูกกุศลมูลตักเตือนแล้วจักเข้าเฝ้า ครั้นเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจักทูลถามปัญหาในครั้งนั้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ทรงให้เขาร่าเริงแล้วทรงทราบบุพกรรม จักทรงเปิดเผยสัจจะทั้งหลาย หนึ่งร้อยสิบสอง ปัญหานี้เขาพอใจแล้วเขายินดีมีใจแน่วแน่ จักถวายอภิวาทพระศาสดาแล้วทูลขอบวช หนึ่งร้อยสิบสาม พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงฉลาดในธรรมอันเลิศ ทรงเห็นเขามีใจเลื่อมใส ยินดีด้วยกรรมของตนจึงยอมให้บวช หนึ่งร้อยสิบสี่ บุคคลผู้นี้เพียรพยายามในศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงเป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วนิพพาน ภานวานที่ห้าจบ หนึ่งร้อยสิบห้า เราประกอบด้วยปุพกรรมมีใจแน่วแน่มีจิตตั้งมั่น เป็นโอรสของพระพุทธเจ้า เป็นบุตรผู้เกิดแต่ธรรมที่ทำเนรมิตไว้ดีแล้ว หนึ่งร้อยสิบหก ข้าพเจ้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ผู้เป็นธรรมราชาแล้วได้ทูลถามปัญหาสูงสุด และพระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงพยากรณ์ปัญหาของข้าพเจ้า จึงทรงนำข้าพเจ้าสู่กระแสธรรม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงธรรมของพระองค์แล้ว ยินดีในศาสนาอยู่ กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ หนึ่งร้อยสิบแปด ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นผู้นำซึ่งรุ่งเรืองสูงสุด ผู้ไม่มีอุปทานเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ดังประทีปดับไปเพราะหมดน้ำมันฉะนั้น หนึ่งร้อยสิบเก้า พระสถูปแก้วของพระผู้มีพระภาคสูงประมาณเจ็ดโยชน์ ข้าพเจ้าได้นำธงที่สวยงามกว่าธงทั้งปวง น่ารื่นรมใจ บูชาไว้ที่พระสถูปนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ อัครสาวกชื่อติสสะ ของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ เป็นบุตรของโอรสของข้าพเจ้า เป็นทายาทในศาสนาของพระชินเจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้าพเจ้ามีใจเลวทรามกล่าววาจาไม่ไพเราะแก่อัครสาวกนั้น ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น ความเจริญจึงได้มีแก่ข้าพเจ้าในภายหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง พระชินมุนีผู้ทรงมีความเพียรมาก ทรงเกื้อกูลประกอบด้วยพระกรุณา ทรงประทานบรรพชาแก่ข้าพเจ้า บนที่บรรทมครั้งสุดท้ายณสารวัน ซึ่งเป็นที่แวะเวียนมาแห่งมลกษัตริย์ทั้งหลาย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บัดนี้การบรรพชาอุปสมบทมีแก่ข้าพเจ้า ในวันนี้การปรินิพพานของพระพุทธชินเจ้าผู้สูงสุด กว่าเทวดาและมนุษย์ได้มีเฉพาะหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหกข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระสุภัททเถระภาสิกถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ สุภัททเถราปทานที่เก้าจบ